สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ มีใครเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ ไปเที่ยวแล้วเราก็ถ่ายรูปมา แล้วบังเอิญที่แบบว่า รูปที่เราชอบ ถ่ายออกมา มืดซะงั้น ดูแล้วแบบ เสียดาย เสียดายมาก งั้นวันนี้กุ้งจะมาบอกวิธีที่จะทำให้แบบ รูปดูสวยขึ้นนะคะ แบบเพิ่มแสง ง่ายๆด้วยการใช้ โทรศัพท์มือถือที่เรามีนี่แหละ ไม่ต้องใช้อะไรยุ่งยาก เพียงแค่เรามีแอปตัวนี้ แอปตัวนี้ PicsArt นะคะ เนี่ย เรามาลองทำดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็รอนิดนึงนะคะ สัญญาณ อินเทอร์เน็ตที่แบบว่าเร็วมาก เราก็ต้องทำใจแล้วก็นั่งรอ รอให้นางหมุนหมุนหมุน มาตรงนี้นะคะ กดไปที่ตรงรูปอะไรเนี่ย รูปบวกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกรูปที่เราจะ ทำการปรับแสง ผมเลือกรูปนี้ อันนี้ก็เป็นโฆษณาแล้วก็ข้ามไป กดออก นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเลือกตรงนี้เครื่องมือ เส้นโค้ง แล้วเราก็ปรับ นี่ ปรับแสงได้ตามใจเราเลย นี่ ดูนะคะ อันนี้ก็จะมืดๆหน่อย แสงเยอะมาก กุ้งจะใช้แสงประมาณนี้ ปรับตามที่เราชอบ อันนี้ก็คือคิดว่าชอบละ โอเค นี่พอปรับเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปที่แบบ ดูสวยขึ้น ดูสว่างขึ้นเยอะมากนะคะ หลังจากที่ รูปที่เราถ่ายมานี่แบบ ดำมืดแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย เราก็ไม่ต้องเสียรูปสวยๆของเราไป นี่เราก็มากดตรงนี้เพื่อที่จะทำการบันทึกนะคะ บันทึก เท่านี้เราก็จะได้รูปสวยๆ เอาไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำ หรือว่าเอาไปโพสต์ ตาม Facebook หรือว่า Instagram ของเรานะคะ ง่ายๆ นี่ รูปที่เราแต่งเมื่อกี้คือเป็นรูปนี้ เห็นไหมคะทุกคน ดูดีกว่ารูปเก่าเยอะเลย นี่รูปที่เราถ่าย ดูรูปที่เราถ่ายมาคือแบบ แทบจะไม่เห็นว่านี่คนนี้คือใคร เป็น เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ใช้แต่งรูปกันนะคะ ลองไปโหลดมาใช้ดูนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ กุ้งก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ